จอนนี่จอนนี่
อืมอืมติ๊กตอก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 
เจ็บไหม
ฮะ ฮะ ฮะเจ็บไหม เจ็บไหม เจ็บไหมเจ็บไหม
โรงเรียนของเราน่ะ คุณครูใจดีทุก
ชน
เด็กๆก็ไม่ซุก
ชน
เออพวกเราทุกคนชอบไปลง
เย็น
ชอบไปชอบไปลง
เย็น
ลำระบำชาว
ต่อ
ไผ่ล้อสนอจับ เออสายน้ำ หลั่งไหล สายน้ำหลั่ง กระทบหาดทรายดัง <laughs> กระทบหาดทรายดัง เออ
เฮ้ยทรงผมไหม เมื่อวานนี้ใครไปทำสวยมานะ เออเด้อเด้อทรงผมเจ้าของเด้อ เด้อเด้อเด้อ เมื่อนั้นไปร้านไอ้พรกับไป แต่งหน้า แต่งตัวของเพื่อนเมิดทุกแนว เพิ่นเออเด้อเออลงมาตัวพี่น้องเพิ่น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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยสวย
เห็น
สวยกว่านี้จะมี อีก ไปดึงออกกันมั้งกันออก
เอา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 
เอาเอาเอา
ระวังนะหล่นใส่เท้านะ
เออเออไปดึงขึ้นออกมาเนี่ยจะให้เหมือนกันเหรอ
เออ
เจ็บไหม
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 ดึงผม
ขอโทษนะตัวขอโทษนะขอโทษนะเจ็บไหม ขอโทษค่ะน้องเพชรวางเสา
อืม
ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะเป็นเหตุผิดอ่ะ
ค่ะโอเคค่ะเก็บไว้ก่อนนะคะ
ตื่นขึ้นมาตอนเช้าครั้งแรกเมื่อเช้านี่พูดเลยขึ้นมาว่า ขอโทษค่ะ ขอโทษพ่อ เฮ้ย โอ้โหโอ้โหสวย
อืม
มีผม
เอา
ไอ้มันผมไหมผม
ขอดาว ขอดาว
เฮ้ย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  เฮ้ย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 
แม่น้องหัวตื่น
กินน้ำ
อืม
ขั้นเขียวขั้นเขียว
อ๋อนั่นอ่าน
อ๋ออ่านหนังสือเหรอคะ
ค่ะ
โอ้โหทีนี้เปลี่ยนทรงผมแล้วเหรออ้าวทีนี้มึงเจ้าเบิ้งกันมาเนี่ยเอาไผเป็นไผมาเนี่ยเอาหามช่วงเสียงเด้อ
โอ้ยสวยจังเลย
เอาเอา ไม่เหมือนกันเลยบัดนี้อ่ะอ่ะไปนั่งด้วยกันอ่ะเอาเดินมาเอาฉีกขาสวยจูดนะจูด
เออ
สวยกว่านี้จะมีอีกไหม อ้วนตรงไหนสวยไม่เบาเขาว่า
<laughs>
ที่ชอบจูบว่า จังแมนเพิ่นงามเนาะจังแมนเพิ่นงามเนาะ
เออ
จังแมนเพิ่นงามเนาะ
เนาะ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 
เนาะ เพื่อน
ไม่พอเปิด
พ่อพ่อเปิดเพลงหน่อยพ่อเปิดเพลงให้หน่อยพ่อเปิดเพลงจังแมนเพิ่นงามเนาะเอาเอาเอาขึ้นเวทีเลยเหรอ
บางเงินมันได้บางเงินมันได้กัน เงินนอนนอนนอน
โนโน
อุ้ยสองจุดเจ็ดล้านแล้ว
<laughs> นะ เย้
<laughs> ลำมวย
สองจุดเจ็ดล้านแล้วครับ
เย้
เย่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 
ขึ้นขึ้นวันละสามแสนเลย
ขอบคุณนะคะ
สามแสน
สามแสน